ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมเต้สุศิน O G L T V นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดันแรงกับ ไอ้ทีมของพวกเรานะครับ ทีม สาม คนกันนะครับ ก็มีผมมีน้องผมแล้วก็มีไอ้มาร์คนะครับ ก็โอเคนะทุกคนก็ เชิดแบบว่ามีเสียงแบบพูดอู้อู้อะไรไปบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องสังเกตอะไรมากครับ ไมค์แบบไมค์ที่เอาไว้พูดไม่ค่อยดีนะครับ สายไมค์อ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงแบบว่าไอ้อู้อู้เข้ามานะครับ หรือว่าฟังไม่ชัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไมค์ตัวใหม่อยู่นะครับ ก็จะเอาให้เสียงชัดแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เปิดลำโพงใช่ปะเปิดลำโพงหมายเลขเลยมา ใครโดดอ่ะ
โนโนหนึ่งห้า
เออจริงว่ะ มา อยู่แล้วอ่ะครับ
ลงไหนอะ
คนมันตึง
ลงไหนวะ พีคเลยเหรอ
มั้ง
เออ
โนก็อตโนตึง ไม่มีใครตึงเท่าตัวตึงโนหนึ่งละ
ขี้โม้ตลอดอะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับน้อง
ไปพี่ก็ตรงนี้ไปตรง นะ รีบไปไหนอะอยากรู้ ทำไมมันทำไมได้ ต้องมันหนักคนที่เขาจะมาแบก
ก็คนแบกมีหน้าที่แบกฮัลโหล
นึกว่าจะมาแบกแบกพี่เต้คนเดียวน่ะ
อ้าวเหรอพอดีพี่อุตส่าห์หาภาระมาให้เองเพิ่มสักตัวหนึ่ง
สองสองก็ไหวอยู่
เอออ๋อเหรอสามสองไม่ไหวเหรอ
ไหวอ่ะ
แพทย์เปิดไมค์สองเครื่องเมื่อไหร่หอนลั่นแน่
เพื่อนเรา
เดี๋ยวเย็นนี้เราเล่นห้องไฮไลท์กัน เดี๋ยวสร้างให้เอง
พี่นึกว่ามันได้เป็นคนเขียนใช่เหรอ
ฮะ
พี่นึกว่าคนคนที่เหลือ Free Fire พันล้านน่ะที่ที่ว่าเขาแบบจะวิ่งเกียร์ ไม่เกียร์เหรอ
เกียนก็แบนเลย เพราะเดี๋ยวพี่ พี่จะเป็น
แบนมันก็ไม่ไหวแบบ
พี่จะเป็นคนดูเองให้พวกเองลงไปเล่นในห้องเลย
มันก็เข้ามันก็ต้อง เข้าไม่ได้หรอกสองวันแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาเล่นได้อีกไม่ได้อะไร
อืม ก็แบนไม่ให้เล่นห้องไฮไลท์เราเลยไง
ไอ้เกียนแม่พ่อละแม่เลย
เออ ใช่ก็ว่างั้นแหละ
ทำไมล่ะไม่ตามตัวตัว เออเล่นฮุก
P S R U K เก้าเก้า ทำไมต้องตั้งชื่อนี้ว่า P S R U K เก้าเก้า
แต่เรื่องที่ต้องตั้งตั้งแต่เป็นโนหนึ่งด้วย
อืม ไม่รู้ดิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งชื่อทำไม
เออ มาว่ะ
เอ้ยคนคนว่าคนว่า วัดได้นะวัดได้นะมาคนเดียววัดได้
โอ้ ทำเป็นเก๋าเดี๋ยวก็ล่วงใต้ต้นมะม่วง
ตัวตัวตึงโดนอะไรตัวตึง
ไอ้ตกไอ้นี่ เลือดลดนิดเดียวเอง อ้า อุ้ย สาธุ อย่าเพิ่งเจอคนตอนนี้เถิด แม่งเอ้ย
อะไรอ่ะ เฉยเฉย
พี่อายุเคมียาเปล่า
เฉย เฉย ที่
อืม ไปเลย ไปเลย ไปแล้วจ้า ชิวๆอ่ะครับอืม อันนี้ skin รถอะไรอ่ะที่มึงใช้อ่ะ
อืม
ให้มาร์ค
พี่เต้ดูใครอยู่อะ หนูดูพี่เต้อยู่นะเนี่ยพี่เต้ใช้ skill แม็กลาเรนเหรอ โคตรแรงอ่ะพี่เต้รถที่พี่เต้ขับอ่ะ
อยู่แล้วน้อง เติมมาตั้งไม่แพงหรอกแค่ประมาณร้อยกว่าบาทรถคันนี้ใช้ให้คุ้มเถอะ ใช่ไหม ท่านมาร์กก็ขับมาดีๆแล้วกัน สาธุสาธุ แต่รถคันนี้พังง่ายไปหน่อยว่ะ มาคนดูเราขับรถเล่นทางเกมแน่นอนนั้นน่ะ แค่แบบว่ารถไม่พังก่อนอ่ะนะแล้วก็ไม่ลงไปหา ไอ้นี่เก็บของก่อนอ่ะ ไปแล้วจ้า ซิ่งมาเลยดิครับ ตอนนี้วงก็เริ่มแคบลงแคบลงแล้วทีละนิดทีละนิด
พี่มาร์คจะตายละตายละพี่มาร์ค
ว่าแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เร็วเร็ว ไปเถอะงาน แค่จะสบอยู่ เร็วเร็ว
มึงว่ามึงจะได้เกิดป่ะ
ทุกคน แล้ว
บ้านมึงเหมือนฝนจะตกป่ะไอ้มาร์ค
ตกเลยตอนเช้าอ่ะ
ไม่รู้ดิตึกกูตื่นกู
เออตอนเช้าเมื่อวาน
กูแค่ลุกขึ้นมานั่งอะไรวะตอนเช้ายายเรียกกูว่าสลืมสลือตื่นมาแล้วกูก็นอนต่อ นับไปสาธุอย่าให้คนมาเลยเพียงเพียงเพียง
เที่ยงโอ้คนมา
โอมคนจงไม่มา สวยงาม ท่านปาล์มลงมาด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย skin แม็กลาเรนแรงอยู่แล้ว
คนคนคน
แม็กลาเรนตัวตึงโนหนึ่งแรงอยู่แล้ว ตายเหรอ เอ้ย ถูกต่อยกะ ไอ้ปาล์ม อ้าวปาล์มล่วงแล้วเหรอปาล์ม มาสิครับน้อง มาสิ มาดิ อืมอืมอืม
ตรงนี้ไม่ปลอด
อยู่แล้วอะครับ ก็เออวัยรุ่นอเมริกา ตายไม่ตาย
คน กัน
มันอึดว่ะเฮ้ย
ไอ้บอกไม่มีใคร
แต่พูดถึงไอวอลมันก็แข็งแรงเนาะ เนาะ
ไม่ไม่โทเค็นเลยตอนนี้ต้องการเทียเทียเทียปืน
ปืนลาย
ที่แรง
ปืนลาย
โทเค็นโทเค็น
จะไปอัพ เอ็ม พี ไฟว์ เหรอ
เอ็มพี
อ๋อ
ต้องการโทเค็นตอนนี้เจอเลย
อ๋อ ตายแล้วค่ะ
ไม่มีโทเค็นเลยอ่ะตาม
โอเคนะครับคนดูตอนนี้เราก็เข้ามาถึงท้ายวงกันแล้วนั่นแหละนะครับ เราก็ใกล้จะชนะแล้วไม่รู้ว่าแรงนี้จะขึ้นหรือไม่นะครับคนดู
มีร้อยเหรียญเองอ่ะพี่ไม่แรงอ่ะแรงเลยเสียนะ
คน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 
เฮ้ย จะตาย ไม่ไหว ท้ายวงเยอะ ชาร์จบัสเตอร์เหรอ ไม่ตายให้มันรู้ไป ฝั่งเรากับฝั่งมันต้องตายข้างหนึ่ง เออ ตาย สวยงามเอ้ยเอ้ย โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยหัก
โทษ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  ไอ้วัวเบิดแล้วไอ้วัวเบิดแล้ว
ไม่ต้องชุบนะมาร์ค
อ้าวมาแล้วเหรอ
เอาให้ชนะเลยเอาให้ชนะเลยไม่ต้องชุบ สู้มันสู้มัน เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้โหตาย
มาดูกันใครบวกเท่าไหร่
หนูบวกน้อยสุดแน่
มั้ง พี่น่าจะบวกเยอะอยู่
เนี่ยแบบ กะกะกระทะรัวๆเลยเมื่อกี้
Silver หนึ่งละ
สวยงาม
หนู Silver หนึ่ง
ขึ้นแล้วครับทุกคน โอ้โหฝ่าจะขึ้นได้ โคตรพ่อโคตรแม่เลยคนดู
ไม่อยู่บอลก็ดีเท่าไหร่ละ มันจะนอน
เดี๋ยวเพิ่ง แฮม
ตายแล้วเล่นอีกจะตายไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ โอเคคนดูวันหนึ่ง โอเคนะครับคนดู เราก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว
ลองไปเปล่า
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ ก็ไปสวัสดีครับ